เดี๋ยวบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะคะว่าร้านนี้นะมีชื่อว่าโอตารุโอรุโกรุยูโคโบะอ่าชื่อยาวนิดนึงแต่ว่าจำเอาไว้นะเผื่อว่ามาแล้วหาไม่เจอเนี่ยจะได้ถามคนแถวๆนี้ได้เดี๋ยวพี่จะบอกขั้นตอนในการมาทำที่นี่
ครับ ครับ อ่ะ คือ
ขั้นตอนแรกเขาก็จะพามาโซนตรงนี้ก่อน
ครับส่วนนี้
โซนตรงส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนที่มันจะเป็นพวกกล่องเพลงต่างๆอ่ะเราก็เลือกว่าเราชอบแบบไหนพอเราเลือกกล่องได้ก็มาเลือกเพลงมันก็จะมีทั้งภาษาอังกฤษมีทั้งญี่ปุ่น
อืม นี่นี่ นี่นี่นี่เดอะสตาร์
อ่า
นี่ผมร้องเอง
รุจเดอะสตาร์ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> ก็คือเนี่ยมันจะมีหลายๆเพลงบอกเลยแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากฟังเพลงไหนเนี่ยก็ไขแล้วก็ฟังเอาถ้าเราชอบอ่ะได้กล่องแล้วได้ music box แล้วแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปขั้นตอนอื่นกัน มาถึงมุมนี้เป็นพวกของตกแต่ง
อันนี้คือ accessory
ใช่แล้วว่าเราอยากจะให้มีตัวอะไรกิ้งอยู่ข้างบน
อ่า
music box บ้างเลือกเอาเขาก็จะมีราคาบอกว่าตัวนี้เท่าไหร่ตัวนั้นเท่าไหร่เลือกเสร็จปุ๊บไปที่แคชเชียร์
ครับ อ่าฮะ ครับจ่ายเงินปะ
จ่ายสตางค์ก่อน พอเลือกของอ c เซสซอรี่เสร็จเรียบร้อยก็มาจ่ายตังค์จ่ายตังค์เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาของที่ได้ทั้งหมดมานั่งทำตรงนี้ที่โต๊ะนี้เลยเราก็นั่งทำประดิษฐ์ประดอยอะไรของเราอยากจะทำอะไรก็เต็มที่เลย
ครับ
ลองเสียบดิสได้พอดีป่ะโอ้พอดีกันเลย
นี่ตะกี้เราหยิบมาเพลงนี้ครับผมว่าเพลงนี้น่าจะคุ้นที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยได้ยินมานะเป็นเพลงของนี่ครับมิกะนากาชิมะนะฮะชื่อเพลงแบบชื่อเพลงเท่มาก The Snow Flower ครับนี่นะเอาอันนี้ ถ้าเพื่อนคนไหนนะฮะที่อยากจะทำ Music Box เป็นของตัวเองนะครับก็อย่าลืมนะครับแวะมาที่นี่ครับผมแล้วเราจะได้มีโอกาสทำเองนะแต่ว่าตอนนี้ผมกับพี่อุ้มเนี่ยต้องขอทำของตัวเองก่อน
ได้เลย
นะเวลามีน้อยเราลุยก่อนเลยดีกว่าอ่ะมาลุยของใครจะสวยกว่ากัน
มา
โอ้เสร็จแล้วเหรอ
อ๋ออย่าคิดว่าเสร็จนะ
อ่ะ
ลอง
อ้าวโชว์ อืม
<laughs> แต่ว่าโอเคแล้วเอาตำแหน่งนี้แหละ
อ่าประมาณนั้น
แบบนี้เลยชอบเลย นี
นี่
เสร็จแล
Music Box ข้องพวกเรา
ว ใช่แล้ว
อ่าเห็นไหมใครสวยแล้วกัน
ของพี่ดิ
เหรอเออ
แน่นอน
มั่นใจเหลือเกิน
ไม่มีอ่ะไม่มีใครสวยกว่าไหน
อะไรเนี่ยเห็ดโอ้ยเห็ด นี่อะไรเห็ด
อะไร
อะไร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 
ไม้อะไรต้นคริสต์มาสกับอะไร
มันต้นไม้ต้นไม้
ดอกไม้อะไรไม่เข้ากันสักอันนึงอุ้ยเลอะเทอะรก
โอ้ไม่เข้าตรงไหนเล่า
ดูดูของพี่
นี่อ่ะดูข่องพี่ดูของพี่ก่อน
นี ไม่ไม่นี่ของอุ้มของอุ้มแบบธรรมชาติสวยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะมาที่โอตารุแล้วก็มาเที่ยวตรง
เบียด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 ไอ้ของผมของผม ครับ อ่ะฮะ
Music Box ตรงนี้นะคะที่เป็น Music Box Museum เนี่ยเดินมาอีกนิดเดียวเพื่อนๆก็จะได้
ใช่แล้วครับ ใช่ อืม
Music Box ที่เป็นของตัวเองมีชิ้นเดียวในโลกเลยอ่า
อ๋อ ถูกต้องนะครับ
ตอนนี้เราสองคนก็ได้ของฝากกลับบ้านแล้ว
ถูกต้องกลับเลยดีกว่านะฮะแล้วเงินอ๋อจ่ายไปแล้วนี่เออสบายแล้วไปแล้ว
ไป